เดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะนี่กำลังเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะฮุกสามหนึ่งจากมูลที่พุทธธรรมสามหนึ่งเนี่ยถ่ายรูป นะไปที่ลึกก่อนนะฮะอันนี้เขาจุดห้วยห้วยบงใช่ไหม อ้าวดูกล้องนะครับกล้องนี้นะ
เอาสามเณรสามเณรลูกสามเณรมาสามเณรขยับมาอีก
สามเณรอยู่ข้างๆครูบาไก่ครับอ่านิมนต์ครับ พี่นพี่นายดอกนิดนึง หนึ่งสองสาม
สีเดียวกับหลวงตาเลยเนี่ย
<laughs> นี่เสน่ห์ของฮุกสามหนึ่งนะฮะสีนี่คล้ายๆพระเหมือนกันนะอ่า
แบ่งกันนะครับ ทีมทีมนี้เมื่อคืนกลับสุดท้ายเลย
โอ้กับสุดท้ายสุดยอดอ้าว
คนจะหลับอยู่แล้ว อยู่นิ่งๆครับอยู่อยู่เฉยๆครับอยู่เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ท่านประธานมูลที่จะมาด้วยเนี่ยแหมเดี๋ยวชื่นชมหน่อยจุดห้วยบงนะ นั่งเฉยๆอ่านั่งเฉยๆเดี๋ยวหลวงปู่เขาให้พรให้นะฮะ นี่ฮะขณะนี้เนี่ยนะฮะท่าน กำลังจะออกจาริกธุดงค์แล้วนะฮะก็มีการเคาะให้พรกับเจ้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง จุดห้วยบงนะฮะ ผมเคาะไปแล้วเมื่อกี้นี้ขึ้นไปเคาะมาบนเวทีนี่เลย มาดูบรรยากาศคนแรกนะฮะนี่คนที่สองนี่โอ้สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ
ทักโน
สายบุญสายบุญสายบุญ
ทักโน
อ่าเมื่อวานนี้พักตรงนี้พักที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยพักชั่วคราวที่สถานที่ของเขาเป็น ชื่ออะไรนะ
ทักโน
พัทโนอ่ารีสอร์ทนะฮะเนี่ยอยู่ที่ห้วยบงเลยเนาะ ขอบคุณมากเลยเนี่ยเป็นสถานโชคดีมากนะหลวงหลวงตามาพักเนี่ย อ่านี่ฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้พี่นันนี่ยืนคุมเชิงฮะสวัสดีครับพี่นันครับสวัสดียามเช้าครับมา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับวันนี้ที่ท่านเริ่มออกจาริกธุดงค์ ก็ยังคงใช้ถนนหลวงหมายเลขสองสองห้าหกนะฮะ สำหรับในเส้นทางก็ฝากสามพันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะครับ
ยกไม่ไหวแต่ไว้นะครับจับไว้ก่อนครับจับไว้
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นทางหมอเจ้าขาว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
กู้ภัยกระจายกำลังออกห่างกันไปนะครับ ไม่ต้องมาอั้นในนี้นะครับออกไปเลยนะครับออกไปที่
มานี่นั่งรอกันนะฮะ หลวงตาบุญชื่นเริ่มออกจาริกธุดงค์เวลานี้
เกียร์นำหน้าห้าเมตรสิบเมตรนะครับ ห้าเมตร
กระเป๋าเอาไว้ข้างหลังนะครับ
เกียร์เลยครับออกเกียร์เลย
ครับหลวงตา
เดี๋ยวต้องอะไรต้องอะไรต้องอะไร
เพจทั่วไทยนิว
ยกขึ้นเลยโยมยกขึ้นเลยแล้วเดี๋ยวไปไว้ในโรงเรียน
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
น้ำมาแล้วแล้วไปไว้ที่โรงเรียนโลกไปวางที่โต๊ะเลย ไปวางไว้ที่โต๊ะเลย
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิพุทธธรรมสามหนึ่งหรือว่าฮุกสามหนึ่งจากนครราชสีมา แล้วก็มูลนิธิหน่วยกู้ภัยปริสุทธโธนะฮะ ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะฮะชาวจังหวัดนครราชสีมา และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ หลายคนนี่โทรมาบอกโอ้บิ๊กบังกลับมาแล้วแหมมาแล้วนะฮะ จริงๆแล้วก็อยู่ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าภารกิจนะฮะก็ไม่ได้นำเสนอต่อเนื่องเมื่อกี้ต้องภารกิจอย่างอื่นด้วยนะฮะ คุณวิเชียงรายบุรีเนี่ยหน้าใสเลยนะฮะกินกระท่อมไปใบหนึ่งโอ้โห ผ่องเลยเช้าเลย
ของขาด
ของขาดกระท่อมไม่มี <laughs> อ้าวใครมีกระท่อมก็ส่งสวยหน่อยนะฮะ ทีมงานบอกไม่มีกระท่อมเดินลำบากเหลือเกิน <laughs> ขานี่ปิดเลย อ่ายกเลยครับคุณแม่จ๋ายกเลย ยกคอยเลยนะฮะยกสองมือเลยจ้ะ อ่ายกสองมือเลย
ยกรอเลยครับยกรอเลยนะครับยกรอเลย ไทยนะครับตรงนี้ของแน่นพอนะ ที่เหลือออกออกเลยเพราะว่ามันเป็นการอั้นนะครับ
นี่ก็นะฮะภายหลังที่หลวงตาบุญชื่นเดินนี่เดี๋ยวดูสามเณรหน่อยเดี๋ยววันนี้นิมนต์เดินสักเก้ากิโลนะฮะจนพักเที่ยงเลยแล้วกันนะ ได้ไหมฮะเดี๋ยวตะพุทธช่วยดูสามเณรหน่อย มา หลายคนถามว่าสามเณรนี่ มาจากไหนเพิ่งเข้ามาดูยังไม่รู้นะฮะมาจากราชบุรี มาติดตามหลวงตาบุญชื่นตอนที่ท่านพักจำวัดที่วัดหนองโพนะฮะ อำเภอหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี มาพร้อมกันเนี่ยตาออสอีกคนหนึ่งเนี่ยแหมนี่เดินเนี่ยขาวๆเนี่ยฮะเนี่ยมาจากราชบุรีเหมือนกัน ตอนนี้ชุดขาวไงแต่ตัวดำไง สามเณรนี่บวชมาพรรษาขวานะฮะไม่ธรรมดาบางคนบอกโอ้โหเณรมาจากไหนมาเดินล้อเล่นไม่ได้นะนี่ล้อเล่นกับสามเณรพราหมณ์ไม่ได้นะบวชมาพรรษากว่าแล้วนะ อ้าวสวัสดีทุกท่านนะฮะ ที่ติดตามรับชม นี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะยังคงนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยว อ่าไวๆนี้จะสัมภาษณ์สามเณรซะหน่อย อ่ะออกสู่ถนนสองสองห้าหกแล้วนะ แหมแล้วชุดฮุกสามหนึ่งเนี่ยแหมคล้ายๆพระเหมือนกันนะดูดีๆเนี่ย นี่ตะโกนหัวนี่พระเลยนะเนี่ยแหม เดี๋ยววันนี้ประธานมูลที่จะมาด้วย หัวหน้ากู้ภัยก็จะมาอีกอ่ะคุณเล็กฮุกสามหนึ่ง กระทิงแดงเอ็มร้อยนี่ไม่เคยส่งสวยเลยนะฮะคุณเล็กเดี๋ยวฝากบอกกันหน่อย แล้วนี่ฮะภาพบรรยากาศยามเช้าโอ้โหพระอาทิตย์นี่ทอแสง โอ้งดงามจริงๆ มาหลายหลายคนนี่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะหลายคนเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งนะฮะกับผมนะฮะทางเบอร์เพจนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด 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 หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับมาชื่นชมแล้วก็มาขอบคุณที่นำเสนอนะฮะทั่วไทยนิวนำเสนออย่างต่อเนื่อง แล้วก็แจ้งว่าเป็นผู้พิการตาบอดนะฮะ โอ้โห ผมเพิ่งรู้ว่าแฟนคลับเนี่ยที่พิการทางสายตาเนี่ยเยอะ ฟังเสียงอยู่นะฮะบางทีก็ไม่รู้มองไม่เห็นนะฮะลูกๆก็เปิดเสียงให้ฟัง ว่าผ่านตรงไหนบรรยากาศเป็นยังไงผมก็เลย แจ้งคุณวิไปนะฮะเพิ่งแจ้งไปเมื่อเช้านี้บอกว่าเดี๋ยวคุณวิ ไลฟ์สดเนี่ยช่วยบอกด้วยนะคนเยอะขนาดไหน มีคนเด็กมีคนแก่หรือว่าผ่านจุดไหนเนี่ยบอกสักหน่อยนะฮะ ขณะนี้เนี่ยออกเดินจากโรงเรียนห้วยบงบ้านห้วยบงมาประมาณสัก สามร้อยเมตรนะฮะ ผู้พิการทางสายตานะหรือว่าคนแก่คนเฒ่าที่ลูกหลานเปิดให้ชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิว ก็จะได้รับทราบนะฮะ อ้าว จับเลยครับจับเลยพนมมือไม่ต้องก้มหรอกไม่ต้องก้มจับสองมือเลยจ้ะตรงเก้าอี้อ่ะตรงเก้าอี้จับสองมือเลย เออตรงเก้าอี้จับสองมือ โอ้โหนะฮะนี่เจอคนท้องตาบอกว่าอ้าวขนมนมเนยไปลูกศิษย์รู้เลย นะฮะนี่ โอ้หลวงตาบอกให้คนท้องนะฮะ อ่าสาธุฮะนี่แหมคนท้องนี่โชคดีมากนะครับหลวงตาท่านเมตตามากนะฮะ หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะฮะ วันนี้ก็ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทาง Facebook Live นะฮะ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ว่าทั่วไทยนิว นะก็มีปลอมเยอะเหลือเกินนะฮะ ไม่รู้ว่าทั่วไทยนิวอะไรแต่ว่าทั่วไทยนิว ของจริงเนี่ยนะฮะที่จะมีเป็นเพจแล้วก็เป็นกลุ่ม กลุ่มเนี่ยก็กลุ่มสาธารณะ มีคนติดตามอยู่หนึ่งหมื่นหกพันกว่าคน แล้วก็เพจนะฮะ เพจก็สามแสนหกกว่าๆแล้วตอนนี้ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะฮะ YouTube ช่องทั่วไทยนิว ก็นำเสนอกันฟรีๆนะฮะไม่ได้มีโฆษณาไม่ได้มีการ สมัครเพื่อรับโฆษณานะฮะเพื่อสร้างรายได้เราก็นำเสนอฟรีๆ ช่อง YouTube ก็ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะฮะแหมน้อยใจเหมือนกันบางที ลงคลิปดีๆฟรีๆให้ดูกันก็คนก็ไม่ค่อยไปกด subscribe ไว้นะฮะอ่ะไปกดติดตามกด subscribe กันซะหน่อย นะฮะ เดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆผมก็จะลงให้ผ่านทาง YouTube บางทีก็ไม่อยากจะมาลงในเพจในเพจก็จะลงรูปแล้วก็ ลง ไลฟ์สดนะฮะ นี่พระอาทิตย์เนี่ยทอแสงมาตลอดเลยนะฮะตอนนี้โอ้โห สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กัน อ่า อ่า คุณวินี่ก็เราพูดตลอดนะต้องบอกตลอดบอกญาติโยมให้ช่วยกันยกของเนี่ยพูดกันทั้งวันทุกวันเหมือนกัน นะฮะบางคนก็ไม่รู้บางคนก็เอาผ้ามารองวางนะฮะเนี่ย ภาพผมนี่บอกให้ผมไลฟ์สดนี่สวยแน่นอน นี่ฮะโอ้โหภาพนี้พระอาทิตย์ทอแสงนะฮะนี่เดี๋ยวเดินสามเณรกำลังจะเดินผ่าน โอ้โห นี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะนำเสนอฟรีดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ นั่งวีลแชร์มาฮะคุณลุงคนนี้นะฮะโอ้เอา โอ้เอาขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะคุณลุงอ้าวนมมาขนมมาเร็วผู้ภัยเอานมมาขนมมาให้หน่อยฮะอ่ามาเยอะๆเลยเอานมอีกเอานมอีก อ่ามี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 นมอีกไหมเอามาสักสี่แพ็คเลยอ่ะ นี่ได้แล้วเนี่ยคุณ ตาท่านรับประเคนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ให้คุณตาที่นั่งวีลแชร์นะฮะโอ้โห บอกแล้วท่านเมตตามากนะฮะ ก็ได้กำลังจากพี่ๆหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะมาช่วยวันนี้ โอ้นี่วันนี้อากาศดีมากนะฮะอากาศนี่ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ากี่องศา โอ้โหยี่สิบสององศานะตอนนี้ มาเย็นชื่นใจจริงๆนึกว่า ใครมาเปิดแอร์กลางถนนให้นะฮะ สวัสดีทั้งห้าร้อย แปดสิบหนึ่งคนนะฮะหมายเลขสวยจริงๆ ห้าแปดหนึ่งคนดูตอนนี้เอ้าลดลงมาห้าเจ็ดเจ็ดแล้ว